สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ PB CACTUS Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะที่ทุกคนเห็นตอนนี้ในภาพเลยนะคะก็คือ ยิมโนไม้เพาะเมล็ดของปานะคะ ที่ปาชอบแล้วก็จะคัดเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ ชุดนี้ทั้งหมดจะไม่ได้ขายนะคะ ก็จะเก็บไว้พัฒนาสายพันธุ์ของเราต่อไป แล้วก็พัฒนาสีลายต่อไป เดี๋ยวจะมาพูดแต่ละต้นว่า เราชอบต้นไหนเพราะอะไรนะคะ มันจะมีเกินกว่านี้ด้วย มันเข้าเฟรมไม่หมดเนาะ เดี๋ยวปาจะพูดทีละต้นนะคะ ต้นแรกนะคะ อันนี้ก็คือพวกนี้จะบอกก่อนนะ ในภาพทั้งหมดตอนนี้ก็คือ เพาะเมล็ดมาชุดเดียวกันหมด ใช้ระยะเวลาประมาณ คิดก่อนนะ 3 ปี 2 ถึง 3 ปีอะ 3 ปีบวกบวก 3 ปีนิดๆนะ แต่ว่าบางคนอาจจะเร็วกว่านี้ เพราะว่าบางคนน่ะ ถ้าแยกพอร์ตไว้ก็จะไว แต่ของปาจะดอง แล้วก็แยกเนี่ย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลา เพราะว่าไม่ได้จ้างคนงานอะเนาะ มันก็จะช้ากว่านิดนึงนะคะ ถ้าขยันเปลี่ยนกระถาง ขยันตัดแต่งราก ขยันแยกพอร์ตตั้งแต่เล็กๆ มันก็จะไวหน่อยเนาะ ต้นแรกที่ปาชอบนะคะ ไม่ต้องสนใจถึงพวกแท็กพวกนี้นะคะ คือพวกเนี้ยพี่บูลทำไว้เพราะว่าบางต้นน่ะเขาให้หน่อดี แล้วเราก็เด็ดหน่อไปชำ เราใส่รหัสไว้ เราจะได้รู้ว่าหน่ออันนี้มาจากต้นไหนนะคะ เพราะบางทีบางต้นเนี้ยเขามีด่างพูเดียว แล้วก็หน่อออกมาสวยแค่พูเนี้ยพูเดียว ไม่เหมือนต้นแม่เลย แล้วก็ไปชำแล้วหน่อบางทีก็ดีมากๆเลยอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะต้องทำรหัสไว้จะได้รู้ว่า อ๋อ หน่อเขามาจากต้นนี้ มีที่มาจากต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ ให้ดูรอบๆก่อน สีตรงกลางตรงเนี้ยที่ปาชอบ ตรงพูข้างในอะค่ะ มันจะเป็นสีแดงๆส้มๆนิดนึง จริงๆยิมโนทุกอย่างเนี่ย สีที่มันด่างเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลได้นะคะ คือถ้าหน้าร้อนเนี่ย สีมันอาจจะเข้มขึ้นเฉดนึง หรือหน้าหนาวที่แดดแรงๆก็อาจจะเข้มขึ้นนิดนึง เพื่อนๆสามารถถ่ายรูปไว้แบบ 3 ฤดูเนอะ ร้อนฝนหนาวแล้วก็เทียบกันได้นะ อย่างแบบสีเหลืองเนี่ยมันอาจจะเป็นส้มแดงชมพูอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เปลี่ยนเพราะสภาพอากาศค่ะ นี่อันนี้ที่ปาชอบก็คือ ต้นเขาจะมีร่องตรงนี้นะคะ แล้วก็จริงๆชุดเนี้ยเคยเด็ดหน่อไปแล้ว หน่อเขาก็ดีพอสมควรนะคะ หน่อใหม่กำลังออกแล้วนะคะ สังเกตว่า ต้นที่เขาด่างสันขอบประมาณอย่างนี้นะคะ สันขอบตรงนี้เนอะ หน่อที่ออกมาตามพูที่ด่าง สีก็จะค่อนข้างดีนะคะ สีจะค่อนข้างแบบกระจาย แต่ว่าหน่อที่ ออกมาจากพูที่เขียวนะคะ สีก็จะมีความเขียวนิดนึง แต่ว่าไม่เสมอไปว่าเขาจะเขียวตั้งแต่เด็กยันโตนะ บางทีเขาอาจจะโตแล้วไปสวย ตอนโตอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ค่ะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้ สีที่ชอบคือสีมันกระจายค่ะ แต่สีแบบนี้บางทีตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยนิยมกันนะ บางทีที่ปาเห็นอะตอนนี้เขาชอบสีแบบ อย่างเงี้ยมากกว่าแบบที่มันด่างสันพูอะไรเงี้ยจะมีความฮิตมากกว่านะคะ แต่อันนี้หน่อก็ดีนะ หน่อพวกนี้ปาก็เด็ดไปชำหลายรอบแล้วแหละ แล้วก็อันนี้ดอกกำลังมานะคะ แล้วก็หน่อด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลุ้นต่อไปนะคะว่าชุดพวกนี้เวลาให้ดอกและให้เมล็ดอะ สีเขาจะเป็นยังไงดีแค่ไหนค่ะ ต้นต่อไปปาขอพูดเป็นเซตเนาะ สีต้นในภาพนี้นะคะ ปาคิดว่าน่าจะมาจากพ่อแม่ ต้นเดียวกันนะคะ ดูจากลักษณะแล้วก็ ความด่างของเขาแล้วเนี่ยมันคล้ายกันมากก็คือเป็นต้น undertone เป็นสีเขียว แล้วก็ด่างสันขอบที่เป็นสีแดงนะคะ undertone สีเขียวเนาะแล้วก็ด่างสันขอบสีแดง พวกนี้ให้หน่อดีทุกต้นเลยค่ะ สวยมาก อันนี้จะออกชมพูนิดนึง ซึ่งเวลาปาเก็บเมล็ดอะค่ะ ปาเก็บรวมกันหมดเลยนะคะ ที่ปาเพาะไว้ เพราะว่าส่วนใหญ่แม่พันธุ์ตอนเนี้ยที่มีก็จะเป็นยิมโนด่างหมดเลย แล้วก็เป็นพวก LB บางส่วนนะคะ ก็จะผสมรวมกันนะคะ LB ก็จะแยกเป็น LB บางทีก็เป็น LB ด่างไฮบริด แล้วก็จะผสมรวมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเมล็ดเราจะไม่ได้แบบใส่แท็กหรือว่าแยกนะคะ แล้วก็จะเพาะรวมกันแล้วค่อยคัดลูกที่หน้าตาดีขึ้นมานะคะ อย่างต้นเนี้ยปาชอบมาก ต้นนี้คือแบบ ด่างสันภูแบบว่า สีแดงกระจาย รอบเลย มีเฟิร์นขึ้นด้วยนะคะ ถอนทิ้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวถอนทิ้งก่อน พวกนี้จริงๆก็ควรเปลี่ยนกระถางได้แล้ว เพราะว่าเขาเริ่มแน่นแล้วนะคะ คือกล้องสีมันจะ drop กว่าความเป็นจริงนิดนึงนะคะ ตัวจริงอ่ะคือสวยมาก แล้วก็ต้นนี้ก็จะมีความพิเศษนิดนึง มันจะมีแบบ อย่างเงี้ย บางคนอาจจะเรียกว่าเป็นภูแทรกเนอะ แต่สำหรับปลามันปกตินะ คือแบบ มันเกิดขึ้นได้ มันคือสิ่งปกติธรรมชาตินะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเขาหันกล้องนิดนึง ต่อมาต้นที่ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์มากๆนะคะ ก็จะเป็นต้นนี้ ต้นนี้เคยเอาลงคลิป favorite แล้วนะคะ ต้องย้อนกลับไปดูน่าจะเป็น ปีที่แล้วปี62หรือว่าปี61นะคะ ดูจากโคนเขานะคะ ต้นนี้จริงๆอ่ะ ตอนที่เขาเกิดมาตอนเด็กเลยอะค่ะ เขาเป็นสีแบบเนี้ยครึ่งหนึ่ง แล้วก็สีเหลืองหมดเลยครึ่งหนึ่ง ตอนนี้เขาโตแล้วเขาไล่ลงแล้วนะคะ นี่ ก็จะกลายเป็นสีแบบนี้ ต้นนี้ชอบมาก เป็นต้นที่ชอบอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ยังไม่เคยเด็ดหน่อไปชำนะคะ เพราะว่าดูทรงแล้วหน่อเขาแบบ เล็กอยู่แล้วก็สียังไม่ค่อยแบบว่า สวยงามเท่าไหร่นะคะ ก็ รอดูแล้วก็รอดอกเขาด้วยค่ะ ซึ่งดอกเขาก็ยังไม่มาสักทีนะคะ สังเกตเลยว่าตอนนี้เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว ปลายมีนาจะต้นเมษา ตรงหัวเขาจะเริ่มแดงนิดนึงนะคะ เพราะว่าแดดมันแรงขึ้นนะคะ ก็เป็นปกติค่ะ ต้นนี้ก็รอลุ้น พูนี้อยู่ 3 พูนี้นะคะ ยังแบบว่ายังมาไม่ครบนะคะ ถ้ามาครบแบบเนี้ยทั้งต้นก็คือจะสวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็รอลุ้นอยู่ ซึ่งหน่อแบบนี้เราเด็ดทิ้งได้เลยนะคะ หรืออันเด็ดเอาไปกราฟก็ได้ ซึ่งแบบว่าไม่จำเป็นต้องคาไว้ที่ต้นนะคะ เพราะว่าหน่อเขาเป็นสีล้วนเนาะ สำหรับ2ต้นนี้ก็สายลุ้นเหมือนกันค่ะ ต้นซ้ายมือนะคะ เหลืออีก1พูนะคะ ถึงจะสวยครบ ต้นขวามือเหลืออีก2พูครึ่ง ถึงจะสวยครบนะคะ ก็เก็บไว้ลุ้นต่อไปนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งต้นก็คือสวยมาก พวกนี้ก็เอาไปประกวดได้เลยนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะได้ลำดับหรือเปล่านะ แต่ว่าเอาเข้าประกวดได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีส้มสลับกับสีเขียวนะคะ หน่ออย่างนี้ก็เด็ดออกได้เลยนะคะ แต่ว่าปายังไม่ได้เด็ดนะ กะว่าจะเอาไปเด็ดไปกราฟเล่นๆนะคะ แล้วก็ไปขายหน้าร้านนะคะ อันนี้ก็ยังไม่เคยให้ดอกเหมือนกัน กระถางก็4นิ้วแล้ว หัวไม้ก็ประมาณ3นิ้วครึ่งได้นะคะ แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ชอบอีกต้นหนึ่ง คือต้นเนี้ย เขายังไม่เคยออกดอกกับต้นแม่นะ แต่ว่าออกดอกกับหน่อเขาเนี่ยหลายรอบแล้วค่ะ ประมาณอย่างนี้นะคะ ออกดอกกับหน่อนะคะ ต้นที่เขาออกดอกกับหน่อ หน่อเขาจะค่อนข้างเล็ก เวลาผสมเราต้องจับดีๆนะ บางคนจะผสมแบบตัดดอกออกก็ได้หรือไม่ตัดก็ได้นะคะ แต่ต้องจับดีๆ ไม่งั้นมันจะหลุดง่ายค่ะ 2ต้นสุดท้ายนะคะ เรามาพูดถึงต้นอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้จะเป็น LB Hybrid นะคะ ต้นนี้ชุดเดียวกันแต่ว่าโตล้ำเพื่อนๆมากเลยนะคะ โตไวมาก แล้ววันนี้คิดว่าดอกต้นอันนี้น่าจะบานนะคะ ส่วนอันนี้น่าจะอีกวันสองวัน ดอกเขาด่างด้วยนะเห็นไหม ดอกแอบมีสีด่างนิดนึงค่ะ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ชอบอีกต้นหนึ่งนะคะ ตอนแรกๆเขาออกเป็นหนามเดียวอยู่นะ แต่ว่าหลังๆรู้สึกว่าหนามใหม่มาจะไม่ออกหนาม แต่ว่าเดี๋ยวก็ออกค่ะ ต้นสุดท้ายต้นนี้ชอบลำดับ ถ้าเป็นสีสันนะชอบมาก เพราะว่าเป็นคนที่ชอบสีสดๆ ต้นเนี้ยคือเป็นต้นที่สีสดมาก จะมี เขียวเหลืองส้ม แดงอ่อน เขียวเหลืองส้มแดงอ่อน4เฉดนะคะ ก็คือตรงพูด้านในเขาก็จะเป็นสีเขียวกับสันขอบเขาก็จะมีเหลื่อมๆเขียวนิดนึงนะคะ ส่วนนอกนั้นจะเป็นแดงกับเหลือง แดงกับเหลืองนี่คือเปลี่ยนเฉดไปตามแดดได้ ต้นนี้ก็จะเหลืออีกพูนึงนะคะ ที่แบบยังไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็ อนาคตคิดว่าน่าจะสวยครบแน่ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป จะเรียกว่าคลิป ไม่ได้เรียกว่าอวดเนาะ เรียกว่า เป็นคลิปที่ แนะนำยิมโนที่ปาชอบนะคะ เราจะได้มาดูไม้สวยๆกันนะคะ เผื่อหลายๆคนแบบเราไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหนดีชอบแบบไหนดีนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะที่เขานิยมกันนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตาม PB CACTUS Channel นะคะ ช่วงนี้ก็จะพยายามลงคลิปถี่ๆหน่อยนะคะ ให้หายคิดถึงกันค่ะ ขอบคุณค่ะ